To have something on your plate or to have something on one's plate ในที่นี้ก็แปลว่า to have a lot of responsibilities to do คือมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องทำเนี่ยเยอะมากแล้วไม่สามารถรับเพิ่มมาได้แล้ว จริงๆ พี่เดานะว่าที่มามันก็น่าจะประมาณว่าแบบสมมติ waiter เข้ามา offer แบบ you รับข้าวเพิ่มไหมแล้วเราก็บอก "Oh, I'm good. I have a lot on my plate right now." คือที่มีอยู่เนี่ยก็กินไม่หมดแล้ว ไม่สามารถ take มาเพิ่มได้แล้ว ก็มันเหมือนกับหน้าที่ของเราในตำแหน่งเรา เรามีโปรเจกต์ในมือเยอะแล้ว เราไม่สามารถรับเพิ่มได้แล้ว I have a lot on my plate right now.
Justin, I've got a lot on my plate right now, and I just can't deal with your shit now.
Got a lot on my plate.
เปลี่ยนเป็นคนอื่นก็ได้เช่น She has a lot on her plate right now, especially with the two projects starting this week. เราก็สามารถบอกบอสเราได้ว่า I can't take on another project right now. I have too much on my plate. หรือว่าเราอ้อนเพื่อนไปได้เลย I know that you have a lot on your plate right now, but can you help me with this report, please? มี please ด้วย อ่ะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้กดหัวใจให้พี่หน่อยนะ